สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เรามาฟังความคิดเห็นของชาวอาเซียน หลังจากน้องเทนนิส พาณิภัคได้เหรียญทองประวัติศาสตร์ให้กับประเทศไทย และเป็นเหรียญทองแรกของสมาคมเทควันโด ตอนนี้ก็ยังตื่นเต้นไม่หายเลยนะครับ โดยในรอบชิงน้องเทนนิสได้เจอกับนักกีฬาสาวชาวสเปนอย่างเซเรนโซ สาวน้อยวัย สิบเจ็ด ปี ซึ่งในเกมนี้ลุ้นกันจนวินาทีสุดท้าย เพราะเซเรนโซมีแต้มขึ้นนำมาโดยตลอดจนในช่วงท้ายน้องเทนนิสสามารถแซงขึ้นนำก่อนจะคว้าเหรียญทองมาได้สำเร็จ และนอกจากนี้นะครับก็ยังมีความคิดเห็นของชาวเวียดนาม หลังจากนักกีฬาชาวเวียดนามอย่างคิมตรัน แพ้ให้กับน้องเทนนิสในรอบ แปด ทีมสุดท้ายแถมมาด้วยในช่วงท้ายคลิปนะครับ ก่อนจะไปฟังคลิปสนุกๆฝากเพื่อนๆกดไลค์และกด Subscribe ด้านล่างนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจดีๆและติดตามคลิปต่อๆไปทางช่องเราขอบคุณครับ มาฟังความคิดเห็นของชาวอาเซียนคนแรกกันเลยนะครับ โดยเขาได้เข้ามากล่าวว่านี่เป็นเกมที่เหนื่อยมากของไทย แต่ก็ทำมันได้สำเร็จยินดีด้วย ความคิดเห็นถัดมาเป็นเรื่องปกติ เพราะไทยนั้นอยู่อีกระดับเหนืออาเซียน ไทยได้เหรียญเยอะที่สุดทั้งโอลิมปิกและเอเชียนเกม พวกเขาคู่ควรแล้ว ความคิดเห็นถัดมานะครับ ประเทศไทยคือราชาอาเซียนในด้านกีฬาตัวจริง ความคิดเห็นชาวอาเซียนคนถัดมาได้กล่าวสั้นๆว่าเมื่อออกไประดับโลกแล้ว เวียดนามนั้นไม่มีผลงานใดๆเลย ความคิดเห็นถัดมานะครับ นักกีฬาไทยคนนี้มีร่างกายที่เล็กและมีความยืดหยุ่นมาก มาต่อที่ความคิดเห็นถัดมาเขาได้เข้ามากล่าวว่าเป็นนัดชิงที่ลุ้นมากๆ ห่างกันแค่คะแนนเดียว เป็นอีกหนึ่งรอบชิงที่ฉันชื่นชอบยินดีด้วยไทยแลนด์ ความคิดเห็นถัดมาสาวน้อยสเปนคนนี้ต่อสู้ได้ดีมากเลย อายุยังน้อยเธอสามารถไปได้ไกลกว่านี้ ยินดีด้วยไทยแลนด์ ความคิดเห็นถัดมานะครับ เขาได้บรรยายความรู้สึกว่าเป็น ห้า วินาทีสุดท้ายที่น่าทึ่ง มาต่อกันที่ความคิดเห็นถัดมา เป็นเกมที่น่าเสียดายมากของเซเลโซ แต่เธอทำได้ดีมากเมื่อเจอกับมือหนึ่งของโลกอย่างพาณิภัค ความคิดเห็นของชาวอาเซียนคนถัดมา เขาได้เข้ามากล่าวว่าประเทศไทยเป็นอันดับหนึ่งของอาเซียน ในรายการกีฬานานาชาติ ฉันรู้สึกอิจฉาไทยจริงๆ ที่ได้คว้าเหรียญมากมาย มาต่อกันที่ความคิดเห็นนี้ เขาได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า นักกีฬาไทยโชคดีมากที่ได้แต้มในช่วงท้าย จึงทำให้เขาได้เหรียญทองนี้มาได้ ความคิดเห็นถัดมา ฉันชอบนักกีฬาไทยคนนี้มาก เธอมีทักษะที่ดี และเป็นอันดับหนึ่งของโลก ความคิดเห็นอาเซียนคนนี้มาจากประเทศเวียดนาม เขาได้เข้ามากล่าวว่าเวียดนามควรที่จะลงทุนเกี่ยวกับกีฬาด้านการต่อสู้ ไม่ใช่ไปลงทุนเกี่ยวกับว่ายน้ำหรือกีฬา เพราะเมื่อออกไปเวทีนานาชาติ ร่างกายของเราไม่สู้พวกต่างชาติเลย ความคิดเห็นต่อมานะครับ เขาได้เข้ามากล่าวว่าสาวสเปนคนนี้อายุแค่ สิบเจ็ด ปี แต่มีความสามารถไม่ธรรมดาเลย อีกนิดเดียวก็สามารถคว้าเหรียญทองมาได้แล้ว ในโอลิมปิกครั้งหน้าเธอจะกลับมาคว้ามันแน่นอน ความคิดเห็นถัดมานะครับ ทำไมอินโดเรามีประชากรถึง สองร้อยห้าสิบ ล้านคน ถึงไปเอาดีทางด้านแบดมินตันหรือยกน้ำหนัก เราน่าจะให้ความสนใจกีฬาทางน้ำบ้าง เพราะประเทศของเราล้อมรอบไปด้วยทะเล ความคิดเห็นถัดมานะครับ เขาได้มาแสดงความคิดเห็นว่า ยินดีด้วยประเทศไทย ฟิลิปปินส์เราก็มีโอกาสในการคว้าเหรียญทองแรกในครั้งนี้เหมือนกันกับกีฬายิมนาสติก มาต่อกันที่ความคิดเห็นถัดมานะครับ ได้โปรดขอวาร์ปเธอด้วย เราต้องการแสดงความยินดีและติดตามผลงาน ความคิดเห็นถัดมา ยินดีด้วยประเทศไทย วันนี้วันแรกของโอลิมปิก มีหนึ่งทอง หนึ่งทองแดงของอาเซียนเรา โดยอีกหนึ่งทองแดงนะครับมาจากอินโดนีเซีย ความคิดเห็นถัดมา ยินดีกับพาณิภัคด้วย เธอโชคดีมาก เพราะสาวน้อยจากสเปนยังขาดประสบการณ์ และนี่ก็เป็นความคิดเห็นสุดท้ายจากชาวอาเซียนนะครับ เขาได้เข้ามากล่าวว่า ยินดีกับประเทศไทยด้วย ตอนนี้ผมกำลังรอดูเหรียญจากกัมพูชา เพราะพวกเขาอ้างมาตลอดว่าเป็นราชาของอาเซียน ว่าแต่เขาส่งนักกีฬาไปร่วมครั้งนี้ไหม ต่อมาเรามาฟังความคิดเห็นของชาวเวียดนาม หลังจากที่ได้ชมเกมการแข่งขันระหว่างพาณิภัคกับคิมตันของนักกีฬาชาวเวียดนาม ซึ่งแพ้ให้กับนักกีฬาชาวไทยด้วยคะแนน ยี่สิบต่อสิบเอ็ด เรามาดูว่าชาวเวียดนามจะมีความคิดเห็นอย่างไรในเกมนี้ เรามาเริ่มกันที่ความคิดเห็นที่หนึ่งกันเลยนะครับ พาณิภัคสามารถเตะที่หัวเอาสามแต้มโดยไม่พลาดเลย ความคิดเห็นของชาวเวียดนามคนถัดมา ขอพูดตามความจริงเลยนะว่า พาณิภัคจากไทยมีกายภาพและความแข็งแกร่งเหนือกว่าเวียดนามมาก แต่อย่างไรฉันก็ชื่นชมความพยายามของคิมที่ทำมันอย่างเต็มที่ มาต่อกันที่ความคิดเห็นถัดมาเลยนะครับ เขาได้เข้ามากล่าวว่า แพ้ไปตามที่คาดการไว้ คิมเตะโดยไม่มีกำลังเลย ไหนจะการใส่หมวกที่ดูไม่ค่อยจะพอดี จึงเป็นอีกสาเหตุที่แพ้ในเกมนี้ ความคิดเห็นถัดมา ระดับของพาณิภัคนั้นสูงกว่าเรามาก เขาเป็นถึงมือหนึ่งของโลกเหมาะสมแล้วที่แพ้ ความคิดเห็นถัดมาเขาได้เข้ามาวิเคราะห์เกมนี้ว่า รู้อยู่แล้วว่าคู่ต่อสู้ขายาวควรระวังให้มากกว่านี้ หมวกที่ไม่ค่อยจะพอดีกับหัวทำให้เสียสมาธิ ทำมาได้ดีในยกแรกควรจะรักษาคะแนนไว้ น่าจะชนะได้แล้ว ความคิดเห็นของชาวเวียดนามคนถัดมาได้เข้ามากล่าวสั้นๆว่า นักกีฬาไทยมีลูกเตะที่อันตรายเหมือนตั๊กแตน ความคิดเห็นคนถัดมานะครับ เขาได้เข้ามากล่าวว่านักกีฬาไทยคนนี้มีขาที่ยาวและใช้มันได้ดีมาก มีการเตะลูกส้นเท้าไปที่หัวได้อย่างแม่นยำ ไม่มีอะไรต้องเสียใจเลย เราพยายามเต็มที่แล้ว ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนถัดมานะครับ เขาได้เข้ามากล่าวว่า น่าเสียดายในยกแรกที่เราออกนำก่อน เราแค่เสียสมาธิจากหมวกนั่นเท่านั้น ระดับของไทยสูงกว่าเราก็จริง แต่เราสามารถทำคะแนนมาได้ และพยายามได้ดีเลย และนี่ก็เป็นความคิดเห็นของชาวอาเซียนบางส่วน หลังได้เห็นน้องเทนนิสคว้าเหรียญทองโอลิมปิกในกีฬาเทควันโดได้สำเร็จ รวมไปถึงความคิดเห็นบางส่วนของชาวเวียดนาม ต่อเกมที่คิมตรัน นักกีฬาเทควันโดชาวเวียดนามเจอกับน้องเทนนิสในรอบ แปด คนสุดท้าย หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกด Subscribe ด้านล่าง เพื่อเป็นกำลังใจและติดตามผลงานดีๆต่อๆไปนะครับ ขอบคุณมากครับ